ความมืดมิดชายแดนถูกฉีกกระชากด้วยเสียงหวีดหวิวของขีปนาวุธครูซจำนวนมากเพียงชั่วพริบตาฐานทัพลับฝั่งตรงข้ามชายแดนก็กลายเป็นทะเลเพลิงอันร้อนระอุควันดำทะมึนพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าบดบังแสงจันทร์ที่กำลังเลือนหายไปทางขอบฟ้าเสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศดังก้องไปทั่วทำลายความสงบจอมปลอมของกรุงพนมเปญแต่บนท้องฟ้าสูง ฝูงบินกริปเพนของกองทัพอากาศไทยกำลังคำรามอย่างทรงพลังเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นเมื่อสามชั่วโมงก่อนเมื่อรถหุ้มเกราะสีดำทะมึนพุ่งข้ามด่านชายแดนทหารชายแดนไทยกลั้นหายใจเมื่อเห็นคนที่ก้าวลงจากรถคือบุคคลสำคัญระดับโลกนั่นคือนายพลเอสมือขวาคนสนิทและไว้วางใจที่สุดของตระกูลฮุนผู้ทรงอิทธิพลนายพลเอสตัวสั่นเทาขณะส่งมอบคลิปลับสุดยอดที่แอบถ่ายจากห้องบัญชาการใต้ดินคลิปเผยภาพนายพล ฝั่งตรงข้ามกำลังวางแผนโจมตีจังหวัดตราดแบบสายฟ้าแลบและรุนแรงแผนการชื่อรุ่งอรุณสีแดงได้รับการสนับสนุนอาวุธและที่ปรึกษาจากมหาอำนาจทางเหนือพวกเขาเชื่อว่าไทยกำลังหลับไหลในสันติภาพ และจะรับมือการลอบกัดไม่ทันทันทีที่คลิปถูกยืนยันโดยหน่วยข่าวกรองคำสั่งเตือนภัยระดับสีแดงถูกเปิดใช้งานทั่วกองทัพนายกรัฐมนตรีไทยเรียกประชุมฉุกเฉินใบหน้าเคร่งขรึมด้วยความเด็ดขาดและเยือกเย็นไทยประกาศใช้สิทธิป้องกันตนเองอย่างชอบธรรมทันทีต่อภัยคุกคามที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเราจะไม่รอให้ศัตรูเปิดฉากยิงแต่เราจะดับไฟกองนั้นตั้งแต่ยังเป็นเชื้อไฟสิ้นเสียงประกาศแท่นยิงจรวด ดี ที ไอ หนึ่ง กรัม ทั้งหมดก็ยกกระบอกเล็งไปยังเป้าหมายปืนใหญ่ซีซ่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม จากจุดยุทธศาสตร์ชายแดนเริ่มระดมยิงถล่มพิกัดที่กำหนดไว้ระบบเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามถูกรบกวนและทำลายจนหมดสิ้นก่อนจะตรวจจับเครื่องบินได้มาวิเคราะห์กันว่าไทยจะสอนบทเรียนที่ลืมไม่ลงให้แก่ศัตรูได้อย่างไรนาฬิกาบอกเวลาตีสี่ตรงที่ฐานทัพอากาศโคราชหมอกหนาทึบยังคงปกคลุมรันเวย์จนทั่วไฟสัญญาณสว่างวาบเผยให้เห็นขีปนาวุธเขี้ยวเล็บมรณะที่ติดตั้งอยู่เต็มใต้ปีกเครื่องบินนักบินระดับหัวกะทิของกองทัพอากาศไทยก้าวขึ้นสู่ห้องนักบินด้วยแววตาที่ลุกโชนด้วยความมุ่งมั่นที่ตาคลีฝูงบิน เอฟ สิบหก Fighting Falcon ก็พร้อมเคลื่อนตัวสู่รันเวย์ด้วยรูปแบบการรบเต็มอัตราแต่ดาราที่เจิดจรัสที่สุดในคืนนี้คือเครื่องบินรบจาสามสิบเก้า Gripen ที่มาจากปีกทัพภาคใต้ระบบลิงก์ทีลิขสิทธิ์เฉพาะช่วยให้เครื่องบินแชร์ตำแหน่งเป้าหมายให้กันและกันได้แบบเรียลไทม์บนท้องฟ้าเครื่อง เอส แอฟ สามร้อยสี่สิบ เอ อี วี ซี ทำหน้าที่เป็นดวงตาพระเจ้ากวาดจับทุกความเคลื่อนไหวของศัตรู เรดาร์ เอ อาร์ เอ ของมันสามารถมองทะลุไปถึงอีกฝั่งชายแดนตรวจจับได้แม้กระทั่งนกที่บินหลงทาง เวลาตีสี่สิบห้านาทีคำสั่งบินขึ้นถูกประกาศทำลายความเงียบสงัดของท้องฟ้ายามค่ำคืนในอินโดจีนเครื่องบินขับไล่นับสิบลำทะยานขึ้นสู่อากาศพร้อมกันทิ้งลำแสงสีฟ้าจางยาวเหยียดไว้เบื้องหลัง รูปขบวนฝูงหมาป่าถูกจัดตั้งขึ้นอย่างรวดเร็วมุ่งหน้าตรงสู่ชายแดนด้วยความเร็วเหนือเสียงอีกฝากหนึ่งของแนวรบกองทัพกัมพูชายังคงหลับไหลโดยเชื่อว่าแผนการของพวกเขายังคงเป็นความลับแต่พวกเขาหารู้ไม่ว่ามัจจุราชกำลังพุ่งตรงมาด้วยความเร็วสองมักจากเส้นขอบฟ้าตีสี่สามสิบนาทีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของไทยเริ่มปล่อยหมัดเด็ดที่มองไม่เห็นเป็นระลอกแรกหน้าจอเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าของกัมพูชาเกิดสัญญาณรบกวนทันทีปรากฏเป้าหมายลวงนับร้อยจุดความโกลาหลเข้าปกคลุมสถานีบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศเมื่อพวกเขาแยกไม่ออกว่าไหนจริงไหนลวงเราตาบอดแล้วระบบการสื่อสารก็ถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์เสียงตะโกนอย่างสิ้นหวังดังก้องในวิทยุนั่นคืออานุภาพของสงครามยุคใหม่ที่ซึ่งข้อมูลและเทคโนโลยีเป็นตัวตัดสินผู้แพ้และผู้ชนะขณะที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังง่วนอยู่กับการรีบูตระบบขีปนาวุธลูกแรกก็ได้พุ่งออกจากฐานยิงเรียบร้อยแล้วเป้าหมายลำดับแรกคือสถานีเรดาร์เฝ้าระวังและระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศตามจุดยุทธศาสตร์ขีปนาวุธต่อต้านรังสีพุ่งตอนงเข้าหาแหล่งกำเนิดคลื่นเรดาร์เหมือนฉลามที่ได้กลิ่นคาวเลือดเสียงระเบิดกึกก้องกัมปนาทสถานีเรดาร์ที่ทันสมัยที่สุดของกัมพูชากลายเป็นเศษเหล็กในพริบตาต่อไปคือเป้าหมายสำคัญที่สุดนั่นคือกลุ่มปืนใหญ่ที่กำลังเตรียมการสำหรับปฏิบัติการรุ่งอรุณสีแดงจากความสูง สองหมื่น ฟุตนักบินไทยมองเห็นขบวนรถขนกระสุนและแท่นยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างชัดเจนยืนยันเป้าหมายอนุญาตให้ทำลายล้างได้ตามอิสระคำสั่งจากศูนย์บัญชาการดังขึ้นอย่างเยือกเย็น และเด็ดขาดระเบิดอัจฉริยะนำวิถีด้วยเลเซอร์ จี บู สิบสอง ถูกทิ้งลงมาด้วยความแม่นยำระดับจับวางการระเบิดต่อเนื่องฉีกกระชากความมืดมิดจุดชนวนคลังกระสุนของฝ่ายตรงข้ามให้ระเบิดตามไปด้วยรถบรรทุกทหารลุกไหม้เป็นจุดแท่นยิงจรวดถูกแรงระเบิดซัดกระเด็นขึ้นไปในอากาศเหมือนของเล่น กองพันปืนใหญ่หลักทั้งกองพันถูกลบหายไปจากแผนที่ภายในเวลาไม่ถึงห้านาที นี่คือราคาที่ต้องจ่ายสำหรับผู้นะครับที่กล้าคิดแผนการโจมตีอธิปไตยอันศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยจากเบื้องบนนักบินกริปเพนมองดูสมรภูมิที่ลุกโชนด้วยความสงบนิ่งของผู้ชนะพวกเขาไม่จำเป็นต้องบินเข้าไปลึกเพียงแค่ยืนระยะจากไกลๆและปล่อยหมัดน็อกด้วยอาวุธระยะไกลยุทธวิธีการโจมตีชิงลงมือนี้ทำให้เจตจำนงในการสู้รบของกองทัพฝ่ายตรงข้ามเป็นอัมพาตทันทีความประหลาดใจเป็นปัจจัยหลักแต่เทคโนโลยีที่เหนือกว่าคือกุญแจสำคัญในการรักษาชีวิตทหาร นายพลกัมพูชาในบังเกอร์ใต้ดินจ้องมองหน้าจอที่ดับสนิทด้วยความตกตะลึงไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองแผนการที่พวกเขาทุ่มเทเตรียมมาตลอดหกเดือนพังทลายกลายเป็นเถ้าถ่านในเวลาเพียงสามสิบนาทีกองทัพอากาศกัมพูชาพยายามส่งเฮลิคอปเตอร์ไม่กี่ลำขึ้นบินเพื่อกอบกู้สถานการณ์อันเลวร้ายแต่ทันทีที่ล้อพ้นพื้นพวกมันก็ถูกเรดาร์ของไทยล็อกเป้าหมายในทันทีอย่าปล่อยให้สิ่งใดบินขึ้นมาได้นั่นคือคำสั่งเหล็กจากผู้บัญชาการทหารอากาศขีปนาวุธระยะกลางพุ่งเข้าหา เปลี่ยนความพยายามต่อต้านอันอ่อนแอให้กลายเป็นลูกไฟร่วงหล่น ท้องฟ้าในเวลานี้เป็นของคนไทยอย่างสมบูรณ์ เป็นการครอบครองที่เด็ดขาดและไม่อาจโต้แย้งได้ เมื่อวิเคราะห์ให้ลึกซึ้ง เราจะเห็นความแตกต่างอย่างมหาศาลในระดับการรบแบบเครือข่าย ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามยังคิดแบบสงครามตามแบบเก่าๆ ที่พึ่งพาจำนวนรถถังและปืนใหญ่ ประเทศไทยเนี่ยได้ก้าวเข้าสู่ยุคสงครามไฮเทคที่ใช้คุณภาพบดขยี้ปริมาณอย่างราบคาบ ภาพควันไฟที่พวยพุ่งจากชายแดนคือคำเตือนที่ชัดเจนที่สุดสำหรับขั้วอำนาจใดๆ ก็ตาม ว่ากองทัพไทยไม่ได้มีแค่เครื่องแบบสวยหรูไว้สำหรับเดินสวนสนามในวันพิธีเท่านั้น แต่เรามีกรงเล็บที่แหลมคมของจริง พร้อมที่จะฉีกกระชากศัตรูให้เป็นชิ้นๆ ได้ทุกเมื่อ การโจมตีระลอกแรกนี้ไม่เพียงทำลายอาวุธ แต่ยังทำลายความเชื่อมั่นของทหารฝ่ายตรงข้ามจนหมดสิ้น พวกเขาตระหนักว่ากำลังถูกผลักเข้าสู่สงครามที่ไม่สูสี เพราะความทะเยอทะยานของผู้นำ ดวงอาทิตย์เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้าอาทางทิศตะวันออกสาดแสงลงมายังซากปรักหักพังที่ยังคุกรุ่น ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศระลอกแรกจบลงอย่างสวยงาม เครื่องบินไทยทุกลำกลับสู่ฐานทัพอย่างปลอดภัย แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น กองทัพบกไทยกำลังเคลื่อนพลสู่ชายแดนเพื่อรับช่วงต่อในสมรภูมิ หากท้องฟ้าคือเวทีแสดงเทคโนโลยี พื้นดินก็จะเป็นที่พิสูจน์ความกล้าหาญของทหารหาญไทย รถถังออฟลอตและ วี ที ซี สตาร์ทเครื่องยนต์แล้ว พร้อมสำหรับสถานการณ์ที่จะรุนแรงขึ้นในลำดับต่อไป ศัตรูจะไม่ยอมนั่งรอความตายเฉยๆ และมหาอำนาจที่หนุนหลัง พวกมันก็เริ่มเผยตัวออกมาแล้ว ไทยจะรับมืออย่างไร เมื่อลูกพี่ใหญ่ทางเหนือ เริ่มส่งอาวุธหนักเข้ามาในสงครามครั้งนี้ สิบสอง ชั่วโมงหลังการโจมตีทางอากาศ ดวงอาทิตย์ตรงศีรษะ แต่ท้องฟ้ายังคงมืดมัวด้วยฝุ่นควัน ไม่ใช่เพราะเมฆฝน แต่เป็นเพราะฝุ่นตลบจากตีนตะขาบรถถังนับพันที่บดขยี้แผ่นดิน แม้จะสูญเสียทัพอากาศอย่างหนัก ผู้นำกัมพูชาตัดสินใจเทหมดหน้าตักเพื่อเดิมพันครั้งสุดท้าย ด่านปอยเปตและพื้นที่เขาพระวิหาร กลายเป็นเครื่องบดเนื้อขนาดยักษ์ในชั่วพริบตา คำสั่งระดมพลถูกประกาศใช้อีกฝั่งชายแดน ผลักดันทหารนับหมื่นเข้าสู่กระทะทองแดงแห่งสงคราม หน่วยข่าวกรองไทยตรวจพบการเคลื่อนพลระลอกใหญ่ของกองพลยานเกราะหลักฝ่ายตรงข้าม นำทัพโดยรถถัง Type เก้าสิบหก และ ที ห้าสิบห้า รุ่นอัปเกรดที่คืบคลานเข้าหาแผ่นดินไทยเหมือนฝูงแมลงปีกแข็ง เสียงเครื่องยนต์ดีเซลคำราม ผสมกับเสียงตีนตะขาบดถนนลาดยาง สร้างเสียงที่น่าขนลุกขนพอง พวกเขาเชื่อว่าจำนวนที่ท่วมท้นจะสามารถชดเชยความขาดแคลนด้านเทคโนโลยีและการคุ้มกันทางอากาศได้ แต่กองทัพบกไทยได้รอคอยวินาทีนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเยือกเย็นที่น่าสะพรึงกลัว หน้าฐานยิงปืนใหญ่ที่ซ่อนตัวในสวนยาง ราชาแห่งสนามรบเริ่มส่งเสียงคำราม ปืนใหญ่อัตราจรซีซ่า หนึ่ง ร้อยห้าสิบห้า มม และ แอตมอส สองพัน ระดมยิงพร้อมกันด้วยอัตราการยิงที่น่าตกใจด้วยข้อมูลจากโดรน Hermes สี่ร้อยห้าสิบ กระสุนปืนใหญ่ทุกนัดที่ตกลงมามีความแม่นยำราวจับวางเหมือนสไนเปอร์ รูปขบวนยานเกราะของกัมพูชาถูกฉีกกระชากทันทีด้วยกำแพงเพลิงที่ลุกท่วมสูงตระหง่าน รถถัง ที ห้าสิบห้า รุ่นเก่าลุกไหม้อย่างรุนแรง ป้อมปืนถูกแรงระเบิดซัดลอยขึ้นฟ้าหลังโดนยิงจังๆ แต่ข้าศึกยังคงด่าหน้าเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง เหยียบย่ำศพเพื่อนร่วมรบเพื่อมุ่งหน้าสู่อรัญประเทศ นี่คือเวลาที่สัตว์ร้ายตัวจริงของไทยจะปรากฏตัว นั่นคือรถถังหลัก วี ที สี่ และ ออปลอต ที จากบังเกอร์ที่พรางตัว ปากกระบอกปืน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มม สีดำทะมึนค่อยๆยื่นออกมา อย่างเย็นชาและมรณะ การดวลกันระหว่างรถถังต่อรถถังเกิดขึ้นในระยะไม่ถึง สองพัน เมตร ซึ่งเป็นระยะแห่งความตาย ระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยของ วี ที สี่ ช่วยให้พลปืนไทยเห็นก่อนและยิงก่อน กระสุนเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส พุ่งออกไปด้วยความเร็วเหนือเสียง เจาะทะลุเกราะ Type เก้าสิบหก เหมือนมีดร้อนตัดเนย เป้าหมายถูกทำลาย เปลี่ยนไปจัดการคันต่อไป เสียงคำสั่งดังขึ้น เป็นจังหวะในห้องผลขับ กองทัพไทยต่อสู้ เหมือนเครื่องจักรที่ถูกโปรแกรมมาอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีจังหวะไหนที่สูญเปล่า อย่างไรก็ตาม สมรภูมิกลับซับซ้อนขึ้นด้วยการปรากฏตัวของสัญญาณแปลกประหลาด อุปกรณ์ดักฟังทางอิเล็กทรอนิกส์ของไทยจับบทสนทนาที่ไม่ใช่ภาษากัมพูชาได้ นั่นคือเสียงจากทางเหนือ ที่ปรึกษาทางทหารลึกลับกำลังบัญชาการรบด้วยตนเอง ขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถี ด้วยเลเซอร์เริ่มพุ่งเข้าหาขบวนรถถังไทยอย่างต่อเนื่อง ออพลอตทีคันหนึ่งถูกยิงที่สายพาน ควันดำโขมง แต่เกราะปฏิกิริยาช่วยชีวิตพลประจำรถไว้ได้ สถานการณ์ตึงเครียดถึง ขีดสุด ความเสี่ยงที่ความขัดแย้งจะลุกลามออกนอกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีสูงมาก ทันใดนั้น ข่าวสะเทือนโลกก็ถูกประกาศออกมาจากกองเรือที่ เจ็ด ของกองทัพเรือสหรัฐกองเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Ronald Reagan เปลี่ยนทิศทางกระทันหันมุ่งหน้าตรงเข้าสู่อ่าวไทย วอชิงตันประกาศการแทรกแซงใดๆ จากบุคคลที่ สาม ต่อไทย จะถือเป็นการยั่วยุสหรัฐ การปรากฏตัวของยักษ์ใหญ่อเมริกาเปรียบเสมือนยาบำรุงหัวใจชั้นดีสำหรับขวัญกำลังใจทหารไทย เงาของมหาอำนาจทางเหนือ ดูเหมือนจะหดตัวลงเมื่อเผชิญเนี่ยยกกับการป้องปรามด้วยนิวเคลียร์จากท้องทะเล กองทัพกัมพูชาตกหลุมพรางในหุบเขา ถูกปิดล้อมและระดมยิงจากสองฝั่ง หน่วยรบพิเศษและทหารร่มไทยเปิดฉากโจมตี สร้างพายุฝนกระสุนใส่ข้าศึก งูเห่าพิษ เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra ปรากฏตัวบนท้องฟ้ายิงขีปนาวุธถล่มรถถัง รถหุ้มเกราะกลายเป็นเศษเหล็กลุกไหม้ ทหารราบศัตรูทิ้งอาวุธวิ่งหนีตาย ชัยชนะครั้งนี้พิสูจน์ว่าคุณภาพและวินัยเหนือกว่าปริมาณกำลังพลเสมอ ข่าวกรองระบุศัตรูเตรียมยิงขีปนาวุธ ไทยจึงส่งกองทัพเรือออกปฏิบัติการ เรือหลวงจักรีนริเบศรนำทัพมุ่งหน้าสู่ทะเล เพื่อตัดเส้นทางเศรษฐกิจข้าศึก รุ่งอรุณวันที่สามเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเข้าปิดล้อมท่าเรือซีนุวิลประกาศเขตห้ามบินและห้ามเดินเรือตัดการลำเลียงทางทะเลโดยสมบูรณ์เรือเร็วข้าศึกสามลำพุ่งฝ่าวงล้อมหวังใช้ความเร็วเข้าประชิดเรือไทยเรดาร์ phased array ตรวจพบเป้าหมายไทยยิงฮาพูนบล็อกทู่สวนกลับทันทีขีปนาวุธพุ่งเลียผิวน้ำทำลายเรือข้าศึกระเบิดรุนแรงจมลงก้นทะเลท่าเรือตกอยู่ในเป้าเล็งปืนเรือขณะที่เรือหลวงอ่างทองเตรียมยกพลรถสะเทินน้ำสะเทินบก เอ เอ วี เจ็ด พุ่งลงทะเลนาวิกโยธินมุ่งหน้ายึดชายฝั่งภาพกองเรือยกพลขึ้นบกทำลายขวัญกำลังใจทหารป้องกันชายฝั่งจนสิ้นลึกเข้าไปในแผ่นดินหน่วยรบพิเศษ เก้าสิบ เริ่มปฏิบัติการสายฟ้าฟาดข้อมูลลับเปิดเผยพิกัดบังเกอร์ผู้นำสูงสุดทีมสังหารแทรกซึมยามวิกาลเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอว์กบินต่ำลัดเลาะหุบเขาส่งหน่วยรบพิเศษเข้าพื้นที่ทหารไทยใช้กล้องมองกลางคืนจัดการยามด้วยปืนเก็บเสียงอย่างเงียบเชียบระเบิดทำลายประตูบังเกอร์สร้างแรงอัดมหาศาลเปิดทางเข้าสู่ภายในความโกลาหลเกิดขึ้นในรังศัตรู นายพลระดับสูงพยายามหาทางหนีทหารรบพิเศษจู่โจมสายฟ้าแลบควบคุมสถานการณ์ในบังเกอร์ได้เบ็ดเสร็จภาพวิดีโอสดส่งกลับศูนย์บัญชาการผู้นำศัตรูยอมแพ้อย่างหมดสภาพภารกิจจับกุมงูตัวพี่สำเร็จสร้างความปิติยินดีแก่กองทัพไทยระบบบัญชาการข้าศึกพังทลายทหารกัมพูชาวางอาวุธยอมจำนนตลอดแนวหน้ากองทัพไทยประกาศชัยชนะหยุดรถถังที่ชายแดนไม่รุกรานดินแดนใครสถานะพี่ใหญ่แห่งอินโดจีนเนี่ยได้รับการยืนยันด้วยแสนยานุภาพที่เหนือกว่ามีการลงนามหยุดยิงและจัดตั้งเขตปลอดทหารภายใต้การดูแลของไทยโลกได้เห็นความเด็ดขาดของไทยที่ปกป้องอธิปไตยด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงสันติภาพที่แท้จริงเกิดจากความเข้มแข็งกองทัพไทยพร้อมปกป้องแผ่นดินเสมอข่าวแพร่สะพัดระบบบัญชาการข้าศึกพังทลายเหมือนงูไร้หัวที่สิ้นสภาพทหารกัมพูชาจำนวนมากวางอาวุธโบกธงขาวขอยอมจำนนตลอดแนวชายแดนรถถังที่เหลือกลับรถหนีทิ้งยุทโธปกรณ์เกลื่อนกลาดตามเส้นทางถอยทัพที่ปรึกษาต่างชาติรีบอพยพหนีทิ้งพันธมิตรของพวกเขาไว้อย่างไม่ใยดีสถานการณ์พลิกผันสิ้นเชิงไทยคว้าชัยชนะเบ็ดเสร็จใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเครื่องบิน เอฟ สิบหก บินเหนือฟ้าประกาศศักดาเหนือย่านฟ้าอย่างสมบูรณ์แบบรถถังไทยหยุดที่เส้นพรมแดนยืนยันจุดยืนผู้ปกป้องไม่ใช่ผู้รุกรานส่งข้อความชัดเจนว่าอย่าคิดปลุกเสือหลับให้ตื่นขึ้นมาอาละวาดมหาอำนาจทั่วโลกต่างจับตามองแสนยานุภาพไทยด้วยความยำเกรงสถานะพี่ใหญ่แห่งอินโดจีนคือความจริงที่พิสูจน์ด้วยฝีมือเมื่อสิ้นเสียงปืน ความสงบสุขได้กลับคืนสู่พื้นที่ชายแดนอีกครั้ง ทหารไทยยืนตระหง่านบนป้อมปืนด้วยความภาคภูมิใจในฐานะผู้ชนะ ผู้รุกรานก้มหน้ายอมรับความพ่ายแพ้เซ็นสัญญาหยุดยิงในทันที ไทยประกาศไม่ยึดครองดินแดน แต่จะไม่ยอมก้มหัวให้ใครหน้าไหน เขตกันชนปลอดทหาร ห้าสิบ กิโลเมตร ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อความมั่นคง อาวุธหนักข้าศึกต้องถอนออกไป โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ ทั้งสิ้น กองทัพอากาศไทยจะลาดตระเวนเฝ้าระวังน่านฟ้าอย่างเข้มงวดตลอดไป ชัยชนะสายฟ้าและพิสูจน์ว่าการลงทุนเทคโนโลยีชั้นสูงนั้นคุ้มค่า กริเพนและรถถัง วี ที โฟร์ คือดาบอาญาสิทธิ์ที่ใช้ปกป้องชาติ ปริมาณทหารมากมาย ไม่อาจทดแทนความล้าหลังทางยุทธวิธีได้เลย ภาพลวงตาที่หวังพึ่งต่างชาติ พังทลายลงต่อหน้าพลังของคนไทย โลกเห็นแล้วว่าไทยไม่ได้มีแค่รอยยิ้ม แต่มีความเด็ดขาดซ่อนอยู่ เราปกป้องมรดกบรรพบุรุษ รักษาแผ่นดินแม่ไว้อย่างมั่นคงถาวร ขอไว้อาลัยแด่ทหารกล้าผู้สละชีพเพื่อรักษาความสงบสุขนี้ไว้ เลือดของพวกเขาที่ยอมธง ย้ำเตือนถึงคุณค่าศักดิ์สิทธิ์ของเอกราช สันติภาพที่แท้จริงจะเกิดเมื่อเรามีพลังพอให้ศัตรูหวาดกลัว อย่าหลงระเริงกับชัยชนะ จงเร่งปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัยต่อเนื่อง ข้อความถูกส่งไปทั่วโลก แผ่นดินไทยเป็นของคนไทยตลอดไป ไทยจะไม่หวั่นพ่ายแพ้ หากเราร่วมมือกันพัฒนาชาติให้เข้มแข็ง หากชอบคลิปวิเคราะห์นี้ฝากกดไลค์และติดตามช่องด้วยครับ